Blind devotion, empty notions.
สวัสดีครับAwakenFirsto ฮะเราไม่ได้มาอัปเดตให้คนไทยมานานฮะ ก็คืออย่างแรกเลยเนี่ย ผมจะมา cover อีเวนต์นี้ฮะ Destroy Reaper ครับ ก็คืออย่างแรกเลยเนี่ย ก็คือ กดนะฮะ ก็คือง่ายๆเลย อัปเกรดตรา ไอเหรียญตราเนี่ย ถ้าเรามีเยอะเท่าไหร่ ก็จะได้ buff เยอะเท่านั้นก็คือ <laughs> คิดเอาเองฮะ ส่วนอันนี้นะครับ มันก็จะมีทั้งหมด5 level มากสุดที่จะได้คือ 15 ถูกไหมฮะ โอเคนะฮะ แต่คือแล้วมันจะได้ยังไงอะไอคะแนนพวกนี้เนี่ย คะแนนที่จะได้เนี่ยคืออันนี้ครับทำ daily แล้วก็ใช้ badge พวกนี้ เพื่อที่จะได้แต้มมากขึ้น ครับ แล้ว 3,000 ลองพูดว่า 3,000 แรกเนี่ย ถ้าเราใช้เนี่ย ก็คือ มันก็จะขึ้นไป 1 2 3 4 5 ก็ได้มากสุดถึง 15 ใช่ไหมแต่คือที่สำคัญที่สุดเนี่ย badge buff ครับ ตัวนี้เนี่ยไปคิด มันก็คิดให้อยู่แล้วครับ แต่คือถ้าเราจะไปอัปเกรดเนี่ย คือ ตัวนี้มีไว้ถึงว่า เฮ้ย เราอยู่สกอร์อยู่ที่เท่านี้ อะไรอย่างเงี้ยฮะ เราสกอร์อยู่ที่เท่านี้ แต่ถ้าเราอัปเกรดอีกนิดเดียวเนี่ย อีก 48,000 เนี่ย เราจะได้เพิ่มอีก 10% อะไรอย่างเงี้ยครับ คือมันมีไว้ให้เราคิด แต่คือจริงๆแล้วอีเวนต์นี้ สายฟรีนะฮะ ผมบอกเลยง่ายๆไอ้ตัวนี้เนี่ย3 เดือนมาครั้ง แล้วคือของที่จะได้เนี่ย ส่วนมากจะเป็นคนที่เก่งของระดับรัฐเลยฮะเพราะลองดู buff wheel ฮะ ถ้าอย่างเงี้ยฮะ คือ badge เขาเกือบ max แล้วครับ <laughs> มันอยู่ที่ประมาณ 348 มั้ง ของผมยังอยู่ที่ 118 เลย ก็เลย พูดง่ายๆฮะ วิธีเตรียมตัวสำหรับอีเวนต์นี้สำหรับคนไทยเนี่ย เราอย่างแรกเลยที่ผมแนะนำนะฮะ อย่างแรกเลยเนี่ย คือเราเซต ตัวนี้นะครับ ตัวนี้ใช้ได้หมด Troop Attack Lethal อะไรพวกนี้เอามาใช้ให้หมดนะฮะ อีตัวนี้ไม่ต้องใช้มั้งฮะไอ Enemy Attack เพราะมันไม่ตีเรา แต่คือผมถ้าเป็นผมนะครับผมจะใช้ตัวนี้จะเพิ่มทหาร ก็หลักง่ายๆฮะถ้าเราส่งทหารได้เยอะขึ้น ก็ เราก็จะได้ ความพลังโจมตีมากขึ้นถูกไหมฮะอีกอย่างหนึ่งที่ต้องทำฮะเพราะว่าเราตีได้วันละ 5 ครั้ง 3 วันก็คือ 15 ครั้งเนี่ย มันต้องทำให้คุ้ม ฉะนั้นเนี่ย Talent ครับ Talent เนี่ยอยู่เซตไปใน wall ไป แต่คือ main เลยเนี่ย เมนเลยเนี่ยผมแนะนำตัวนี้ครับ ต้องมาตัวนี้แล้วต้องมากดใช้ ใช่ก่อนที่เราจะตีนะฮะ เราก็จะมากดที่ skill ตรงนี้ แล้วเราก็จะมากด ใช้ ตัวนี้ นั่นคือสิ่งที่ต้องทำเลยฮะ แล้วก็เซตทหาร แล้วแต่รัฐของคุณ แต่คือถ้าคนที่เพิ่งได้แฮงเนี่ย ผมไม่เคยทดลองแฮงมานะฮะ ก็คือแฮงนี่บางทีอาจจะใช้แฮงแล้วก็ใช้ทหารราบ 100%นะ อาจจะตีแรงกว่า แต่คือถ้าสำหรับคนอื่นที่ยังไม่มีแฮงหรืออะไรเงี้ยฮะ ก็คือผมแนะนำนะฮะ เพราะว่าจากที่ผมทดลองมาเมื่อแบบประมาณ 6-7 เดือนที่แล้วเนี่ย ก็คือผมใช้ 100%ทหารปืน ที่จะใช้นะฮะ แล้วก็ได้สูงสุดได้ maximum damage มา ก็ยังไงถ้าทดลองเล่นดูแล้ว แล้วก็ได้ผลยังไงก็ช่วย leave comment หน่อยฮะ แล้วก็ส่วน คอนเทนต์ของคนไทยผมพยายามจะอัปเดตนะฮะ แต่ช่วงนี้ busy มาก แต่หลังจากตอนนี้คงจะมีเวลามากขึ้น ถ้าอยากรู้เรื่องอะไรมากขึ้นเนี่ย เป็นภาษาไทยเนี่ย จดไว้ เพราะจริงๆแล้วผมมีจดไว้ฮะ แต่คือตอนนี้เปลี่ยนคอมแล้ว <laughs> มันหายไปหมดแล้วฮะ งั้นเดี๋ยวเราค่อยคุยกันใหม่นะครับ